Well, um,
อ่าครับ สวัสดีครับ
the
เดี๋ยวจะมาแนะนำ
uh, during the Renaissance uh, helped
วิธีการดูเหรียญสรงน้ำนะครับ ปิดตาสรงน้ำของ
printing books, right?
หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ปีสองแปดนะ
So actually, uh, it helped everything that he
อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะ ครับจะจัดสร้างสองเนื้อนะครับ
like that directly,
มีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง
uh, dissemination of knowledge.
อ่าครับ เดี๋ยวจะมาดูเหรียญที่ไม่เลี่ยมก่อนนะ
But still, didn't, didn't affect calculus directly.
เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่จะหลวงปู่ดูจะเมตตาจาร
We, we are talking about invention that directly,
นะครับ มีจานหลายแบบ มีจานหลัง
uh,
จานหน้า
helped
จานหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวครับ
the application and development of calculus,
อันนี้จะเป็นเหรียญจานเดียวนะครับ ปกตินี่จาน เดียว
especially the applied calculus as we call it now.
เอาเดี๋ยวองค์นี้ก็จานเหมือนกัน
Okay,
นี่นะ
right.
อ่าครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้จะเป็นแบบลม
Prism.
ดำนะครับ
Well, it's interesting because prism is related to optical
เป็น ทองแดงลมดำนะ จะเป็นลมแบบมันๆหน่อย เห็นไหม
developments, and prism was um, used by Isaac
จัดสร้างน่าจะหลักพันเหรียญนะ ครับ
to split the white light
วิธีการดูเหรียญนี้ก็ต้องจะ
colors,
แล้ว
red,
เราต้องมาดูขอบตัดนะครับ
blue, yellow, violet, et cetera, et cetera, in the visible,
ขอบตัด ฝั่งนี้นะ ฝั่งตรงนี้
visible range. But still didn't contribute directly to differentiation
จะมี รอยตัดฟันใหญ่อยู่ นะ ตรงขอบเนี่ยเห็นไหม
So it's something that Isaac Newton did in optics,
ตรงนี้เห็น ไหม
but not directly related to differentiation.
ผมไม่อยากจะจับเหรียญเลยนะ เหรียญมันสวย มาก
What else
ตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับ จะมี รอยเขี้ยว
about other
เหมือนรอยเขี้ยวฟันใหญ่ เห็นไหม นิดนึงเห็นไหมครับ อย่างนั้นประมาณนั้น อ่าครับผม แล้วก็รายละเอียดทั่วไป เหรียญจะมีเส้น
The compass, no,
พื้นเหรียญนะ ครับ ด้านหน้าจะมีเส้นแบบเส้น เหมือนสายฝนลงมา
uh, because the compass uh, was used uh,
อย่างนี้นะครับ แนวตั้งนะ
uh, to follow the magnetic
เดี๋ยวดูต้องสะท้อนกับไฟนิดนึง
north-east direction, right? But still,
เห็นไหม
they didn't use it for differentiation
เหรียญนี้ก็มีนะ
and So,
เช่นกัน
well, you can say drawing a circle or something like that, not really uh,
เห็นไหมครับ อ่า
related to calculus.
แล้วตรงข้างมือ
That's an interesting invention, but the compass wasn't invented during the Renaissance.
นะ ข้างมือตรงนี้จะมีเม็ดสอง จุด ตรงนี้ จะมีเม็ด สองจุด มีทุกเหรียญ
The compass was invented by Chinese, uh,
นะครับ เห็นไหม อ่า นี่นะ
uh, centuries or millennia B C. So it's not uh, a new invention.
อ่า เห็นไหม
It was known
สองจุดนะครับ
long before
ประมาณนี้
uh, Leibniz invented.
แล้วทั่วไปก็ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้เกน่าจะยังไม่ดีนะ
Okay, so I, I got answer uh, so far from almost all of you,
ดูความคมชัด ทั่วไปนะครับดู ขอบตัดจะเป็นแบบ อย่างนี้ทั่วไป ปกติ
but still uh, the answer, the correct answer remains elusive.
อ่าครับผมประมาณนี้
Um, not really dome design. Again, uh, you use some elements of differentiation, but
ครับผมประมาณนี้นะครับ
didn't contribute to the development of itself.